สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่องคนหมอชิด Channel อีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะพาไปชมห้องที่การเคหะซอยคุณพระนะคะ จะอยู่ที่รังสิตติดกับม.กรุงเทพนะคะ
ใกล้เคียง
ก็ ใกล้เคียงกับม.กรุงเทพ มันจะเป็นห้องริมนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับเชียงกงรังสิตนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลภัทรนะ ก็ตามชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางเข้านะคะ
ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นม.กรุงเทพนะคะ เราก็จะออกจากรังสิตมาหน่อยหนึ่งก็จะถึงม.กรุงเทพ แล้วเราก็เข้าซ้ายนะคะ อะไร
ก็อยากออกอะไร
ไม่ต้องมองหรอกมันมองเห็นมันมุมกว้าง ผ่านม.กรุงเทพมาหนึ่งสะพานลอยนะคะ ก็เจอสะพานลอยหน้าก็ เราก็จะได้เลี้ยวซ้าย พอถึงม.กรุงเทพเราก็ชิดซ้ายได้เลยนะคะ อันนี้ติดกับ กอล์ฟขับ ไทเฮิร์นกอล์ฟ อ้าวไม่ใช่อีกนี่หว่าโอ้ผิดอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเอา เราก็จะผ่านมิตซู
ข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลภัทรชลบุรี
ก็เดี๋ยวทางออกมาก่อน
สะพานลอยอยู่
จากม.กรุงเทพมา2สะพานลอยนะคะ นี่แล้วก็จะมีไก่เยอะๆ เราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยค่ะ ถนนกว้างขวาง ตลาดใหญ่โตนะคะ นี่ก็จะเป็น ตลาดทางนั้นนะคะ ถนนใหญ่ เข้ามาประมาณครึ่งกิโลนะพี่ได้ไหม ถึงไหม ก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ต มีธนาคาร มีร้านทองอะไรเยอะแยะมากมาย เซเว่นเยอะแยะมากมาย เจริญนะคะ ถนนใหญ่ ด้านในจะเป็นโรงงาน อะไรเราก็ไม่แน่ใจเนาะ
ประมาณ500 เมตร
ก็ โรงครัวซอยคุณพระมีโรงครัวด้วย แล้วด้านซ้ายก็ตลาดเยอะนะคะ เราก็จะถึงทางเลี้ยวก็แล้วนะคะ
21นะ
ใช่ตึก21
21 21ครับ
ก็จะมีที่จอดรถกันแย่งกันจอด ก็จอดตรงไหนก็ได้นะคะที่จอดรถ ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่นะคะ ว่างตรงไหนก็จอด
ตึกที่ 21
ตึกที่21นะคะ ตรงนี้ว่างก็จอดตรงนี้ ก็จะเป็น บรรยากาศนะคะ บรรยากาศบริเวณหน้าห้องนะคะ อากาศดีอยู่นะ เราก็จะ เข้าไปดูในห้องกันเลยค่ะ
4 เมตร 5 เมตร ยาว5 เมตร
เปิดประตูหลังบ้านให้หน่อยค่ะ
3
ก็จะมี
4 5 คูณ 4
แอร์ให้1ตัว นะคะ บริเวณห้องนะคะ บริเวณหลังบ้านเราก็จะกว้างนะคะ ตากผ้าถังซักล้าง อันนี้คือ บ้าน ก็ บริเวณ นี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ขายอย่างเดียวนะคะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคา 280,000 ค่ะ หลังบ้านกว้างนะคะ เราก็จะมาดูบริเวณหลังบ้าน กันนะคะ ชั้น3นะคะไม่สูงมาก เดินขึ้นไม่ทันเหนื่อยนะคะ สนใจทักมาได้นะคะสนใจทักมาได้นะคะ 0909635337 นะคะ
3 คูณ 4เอ้ย5 คูณ 4
5 คูณ 4 เมตรความกว้างของห้องเหรอ 1 2 3 4 4 หรือ 5
5ยาว5ลึกเข้าไป5
5 คูณ 4ว่าฝนมันไม่ได้ร่วง
ห้องนี้บรรยากาศร่มรื่นดี ไม่ อึดอัด
ติดโรงเรียนติดโรงงาน ติดต่อขอดูห้องก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ส่งเดือนละ1,000 กว่าบาทนะคะส่งธนาคาร ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะใครสนใจ บรรยากาศหน้าห้อง เราก็แถมแอร์ให้1ตัวนะคะไม่ถอดออกนะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ